สวัสดีท่านผู้เจริญ อี พี ที่หกมาแล้วครับ รอบนี้เรามาเล่น deck สีน้ำเงินกัน หลังจากที่ไม่ค่อยมีคนอยู่ในเซิร์ฟครับ กว่ากูจะได้เล่นห่างกันมาหลายเดือนแล้วกับโปรเจกต์นี้มือนี้ไม่ค่อยดีขอเปลี่ยนหน่อย โอเคครับไม่ดีเหมือนเดิม ใน อี พี นี้ deck ที่เราเลือกหยิบมาเล่นก็คือ deck สีน้ำเงินนะครับ ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่หกกันแล้วรอบนี้เหมือนจะได้เจอกับ deck ธาตุแดง อีกฝ่ายเรียกเป็น Dragon Trooper ครับ พลัง หนึ่งพัน บี พี ที่เรียกเราตัดใจจากโปรเจกต์นี้ไปแล้วนะครับ หลายเดือนก่อนเราพยายามเข้ามาเล่นในเว็บนี้แล้วนะครับ แต่มันก็ไม่เจอผู้เล่นสักคนเลย จนวันนี้เราได้เจอผู้เล่นทางบ้าน เข้าสู่ turn ของเราครับเรียกออกมาเป็นไฮดราจ่าย call ไปสี่เม็ดแล้วก็โอน soul core เรียกออกมาที่เลเวลหนึ่งแล้วก็เข้าสู่ Attack Step ไปเลยตีด้วยไฮดราสอยมาได้หนึ่ง life ครับ ปล่อยเข้าพลังชีวิตเราก็จบ turn กันไปเลยในช่วง main step นี่ก็รออีกฝ่ายเขาคำนวณเรียกออกมาเป็นดรักโนจ่าย call ไปหนึ่งเรียกออกมาที่เลเวลหนึ่งแล้วก็อัญเชิญเป็นดราก้อนกัปตันครับจ่าย call ไปหนึ่งเม็ดเรียกออกมาที่เลเวลสองและเข้าสู่ Attack Step กันในทันทีทันใด เราก็ไม่มีการ์ดให้ป้องกันทำได้แค่รับด้วยพลังชีวิต และหลังจากนั้นก็ส่งลูกพี่ดรักโนมาตีแล้วครับ เราก็ไม่มีอะไรให้ป้องกันเหมือนกันรับด้วยพลังชีวิตสปิริตกูแต่ละตัวก็คอสสูงเหลือเกิน ดูจากสภาพ turn หน้าเราเหมือนจะเล่นยากพอสมควรนะครับ เหลืออีกใบหนึ่งที่ตีได้พี่สนใจตีต่อไหมครับ สั่งตีมาอีกทีครับด้วยกัปตันดราก้อนแล้วก็ไม่มีอะไรให้ป้องกันเหมือนเดิมครับ ตั้งรับด้วยพลังชีวิตเหลือพลังชีวิตแค่สองเม็ดเท่านั้นครับ เข้าสู่ turn ของเรารอบนี้จั่วได้เป็นแลมเมอร์โกเลมแล้วก็เรียกออกมายืนยิ้มเอฟเฟกก็คือในช่วง Attack Step ของผู้เล่นแต่ละฝ่ายใบนี้มีเอฟเฟกเล่นคู่กับ Nexus เราเก็บไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็ทำการเรียกออกมาเป็นไอแลนด์เบียร์ฟันซิตจ่าย call ไปสามเม็ดครับ เรียกออกมาที่เลเวลหนึ่ง บี พี สี่พัน เอฟเฟกก็คือเมื่อสปิริตนี้สั่งตี เราจะได้โม่ top deck อีกฝ่ายหนึ่งใบ เราก็ตีเลยสิครับ รอช้าอยู่ใหญ่ใช้เอฟเฟกโม่ deck อีกฝ่ายจำนวนการ์ดที่เหลืออยู่ใน deck อีกฝ่ายคือ สี่สิบเอ็ด ใบครับท่านผู้เจริญ ถ้าเราจะหวังชนะด้วยวิธีนี้อย่าเลยครับ กว่ามึงจะโม่ติดแต่ละใบ พลังชีวิตเราหมดก่อนพอดี และในระหว่างที่เราสั่งตีด้วยลูกพี่ฟานซิตอีกฝ่ายเขาก็ลืมกดปิดแฟลชครับทำให้อีกฝ่ายเขาหมดเวลากันไปก่อน เราก็ต้องเลือกครับว่าจะรอมันหรือว่าจะ confirm เพื่อที่จะข้าม turn อีกฝ่ายไปเลย เวรจริงๆ นี่กูมาทำอะไรวะเนี่ย แต่กูเป็นคนดีครับ กูอยากเล่นกับมึง ได้โปรดมึงกลับมาเถอะเพื่อน คนเล่นเกมนี้มันยิ่งน้อยอยู่พี่จะกดออกทำไมครับเนี่ย
Two thousand years later.
ถ้าเป็น Master Duel แกไม่รอดแน่ ไม่รอเลยตีทะลุ life อีกฝ่ายมาหนึ่งเม็ดครับ แล้วเราก็จบ turn แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า และเป็น turn ของอีกฝ่ายครับ refresh spirit ขึ้นมาแล้วก็จบ turn กันไปเลยเข้า turn ของเราครับทีนี้ deck ธาตุน้ำเงินมันจะโหดได้ก็ต้องมี Nexus เราก็เปิดด้วย Nexus ครับจ่าย core ไป สอง เม็ดทำการโอน core ไปที่ลูกพี่ฟานซิสปรับเป็นเลเวล สาม ทำการโอน soul core ไปให้ หนึ่ง เม็ดแล้วก็เข้าสู่ Attack Step เลยครับช็อตนี้ตีด้วยลูกพี่ฟานซิสทำการโม่ top deck อีกฝ่ายไป สาม ใบเหลืออยู่ สามสิบหก ใบใน top deck และในระหว่างนั้นก็ใช้เอฟเฟกต์ของลูกพี่ฟานซิสเมื่อสปริตนี้ตีเราสามารถเปลี่ยน Nexus เป็นสภาพนอนยิ้มเพื่อที่จะตีได้อีกรอบหนึ่ง เอ้าทำไมมันใช้ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เราตีไปอีกรอบด้วยโกเลม อีกฝ่ายก็ไม่ป้องกันครับ แล้วก็ตีอีกรอบหนึ่ง ชนะได้เพราะมันหลุดนี่แหละ จบแล้วนะครับ โปรเจกต์นี้
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で。